สวัสดีครับคุณหนูหริ่งครับ
ครับ สวัสดีครับ
คุณหนูหริ่งครับ ในฐานะที่คนก็ติดตามกันอยู่นะครับ ว่าคุณหนูหริ่งเนี่ยออกจะเลือกข้างฝั่งหนึ่ง ยอมให้กปปสปฏิรูปซะหน่อยไม่ไม่สักหน่อยก่อนไม่ดีเลยครับ คุณหนูหริ่งครับ
ปฏิรูปไปไหนล่ะฮะคำถามคือแกบอกให้รื้อบ้านหลังนี้ทิ้ง แล้วก็แปลนใหม่ก็ยังไม่มี
อืม
แล้วจะรื้อบ้านกันยังไงฮะ ในขณะที่เรายังไม่มียังไม่มีแปลนบ้านใหม่เลยฮะ
เห็นเขาว่าให้ชวนคนโน้นคนนี้มาช่วยกันคิดว่าแปลนบ้านใหม่ที่ดีกว่าเนี่ยจะต้องทำยังไง
โอเค ก็จริงๆผมไม่ได้ปฏิเสธเรื่องการปฏิรูปนะครับ
ครับ
เพียงแต่ว่าข้อเสนอที่ออกมาเนี่ยมันเลื่อนลอยฮะ มันไม่มีรูปธรรมนะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยระบบเนี่ยเรามีระบบหลักอยู่
ครับ
เรามีบ้านอยู่ เราใช้หลักกติกาว่าได้หนึ่งคนหนึ่งเสียง
อืม
สภาประชาชนที่ทางกปปสเสนอมาเนี่ยมันผิดหลักการหนึ่งคนหนึ่งเสียง ไม่รู้จะเลือกคนยังไง
ครับ
จะมีพรรคการเมืองอยู่ไหม เพราะว่าจะมีสภาสภาประชาชนแล้วนะครับ
อืม
แล้วใครจะเป็นคนเลือกรัฐบาล สิ่งเหล่านี้เนี่ยพอไม่มีความชัดเจนเนี่ยมันเป็นภาระหน้าที่ของผู้นำเสนอ
ครับ
เมื่อคุณไม่สามารถแสดงความชัดเจนตรงนี้ได้เนี่ยคนที่มันเคยใช้ระบบสากลอยู่เนี่ย ซึ่งเราเป็นระบบสากลนะแล้วเราพัฒนามาระดับหนึ่งแล้ว
อืม
แต่แน่นอนนะครับ ผมฟังเรื่องฟังเรื่องข้อวิพากษ์วิจารณ์ต่อปัญหาในเชิงระบบที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันเนี่ย
ครับ
จริงๆรับฟังอยู่ เห็นด้วยว่าปัญหาการเมืองเนี่ยยังคงมีปัญหาอยู่ แต่ว่าเราก็พัฒนาการเมืองมาไกลมาก
ครับ
ครับก็ถ้าจะถ้าจะถ้าจะทำไปพร้อมๆกันได้เนี่ย นี่จะเป็นเรื่องที่ดีมาก
อืม
แล้วก็ข้อเสนอก็คือว่าหนึ่งทำไปพร้อมๆกัน
ครับ
ครับ ในขณะที่ทางกปปสเนี่ยเสนอเรื่องการปฏิรูปก็จะต้องช่วยเสนอให้เป็นรูปธรรมกว่านี้นะครับแล้วก็พร้อมต้องพร้อมสำหรับการตอบคำถามจำนวนมากที่เข้ามาถึงกปปสในทุกวันนี้
อืม ครับ ครับ
การบ่ายเบี่ยงบอกว่ายังไม่ตอบตอนนี้เพราะว่ายังทำไม่เสร็จอะไรอย่างเงี้ย ถ้ายังทำไม่เสร็จเนี่ยคุณก็ไปทำมาให้เสร็จนะครับ
อืม
ระบบเดิมที่เรามีอยู่เราก็ต้องรันต่อไป
อืม
วันไหนเสร็จเอามานำเสนอต่อสังคมอีกทีหนึ่ง
ครับ
นะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยในปีกฝ่ายที่สนับสนุนหลักการประชาธิปไตยใช้ผ่านระบบการเลือกตั้งหรือตัวแทน
ครับ
ที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันนี้ก็จำเป็นจะต้องพัฒนาต่อ เพราะบรรดาพวกที่อยู่ในปีกฝ่ายทางการเมืองจะต้องกดดัน
อืม
ให้การเมืองที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยมีการปฏิรูปพรรคการเมืองปฏิรูปนักการเมืองของตัวเองเนี่ย
ครับ
ผ่านระบบกลไกหลักที่ตัวเองมีอยู่
ครับ ดู
มันก็เป็นคู่ขนานกันถูกไหมครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยถ้าถ้าแนวทางไหนเนี่ยมันมีความชัดเจนมากขึ้นและสามารถตอบคำถามในทางวิทยาศาสตร์ไขข้อไขข้อข้องใจต่างๆที่สังคมมีอยู่ได้หลักการนั้นก็จะถูกนำเสนอแล้วก็มีความเด่นชัดมากขึ้นถึงวันนั้นไม่สายหรอกครับ
ดู ๆ แล้วคุณหนูหริ่งไม่ เอ่อ คือมีความเห็นด้วยกับการปฏิรูปเพียงแต่ว่าหน้าตามันมองยังไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย ก็เลยยอมรับไม่ได้ถูกไหมฮะ
นอกจากหน้าตาไม่เห็นแล้วบางทีผมบางทีผมกลัวนิดหน่อยนะผมต้องผมต้องเปิดใจอย่างนี้ผมผมมีความหวาดกลัวนิดหน่อย
กลัวอะไรฮะ
โมเดลที่เสนอขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันเหมือนว่าจะไม่มีการเลือกตั้ง
เป็นเหมือนกับลากตั้งหรือแต่งตั้งคล้ายๆ
ถูกแล้วเป็นการเลือกตั้งและเลือกตั้งเฉพาะคนคนของของฝ่ายตัวเองเท่านั้น
กลัวอย่างนั้น
หลักการหลักการแบบนี้เนี่ยมันยอมรับไม่ได้ในทางสากลคือมันไม่มีพื้นที่เวลาพูดถึงประชาชนพูดถึงมวลมหาประชาชนนั้นนะมีลักษณะการคุยคือตีกรอบเฉพาะประชาชนในปีกฝ่ายตัวเองเท่านั้น
อืม ครับ อืม
หรือกลุ่มคนของตัวเองเท่านั้น
ครับ
มันไม่มันไม่สามารถรวมคนในสังคมทั้งหมดเข้าไปมีส่วนร่วมในโมเดลปฏิรูปอันนี้ได้
ครับ
และพอไม่นำเสนอเรื่องกระบวนการที่ไม่ต้องผ่านการเลือกตั้งเนี่ยผมไม่คิดว่าสิ่งนี้เราเรียกว่าการปฏิรูปได้
อืม
ผมคิดว่าเป็นวิธีการถอยหลังลงคลองนะครับผมผมยังเชื่อมั่นว่าการเลือกตั้งเนี่ยในระบบใจมันมีความจำเป็นโอเคการเลือกตั้งไม่ใช่ทั้งหมดของระบบประชาธิปไตยแต่ถ้าไม่เลือกตั้งเนี่ยผมรับประกันว่าสิ่งนั้นไม่ใช่ประชาธิปไตยแน่นอน
ดุ ครับ ดูเหมือนว่าพอคุยกันเรียบร้อยกฎเกณฑ์ที่ทำให้คนไม่ตีกันแล้วค่อยเลือกตั้ง ไม่ได้บอกว่าไม่เลือกตั้ง แต่ว่าให้มันคุยกันให้มันชัดเจนแล้วก็ค่อยเลือกตั้ง น่าจะเป็นอย่างนั้นไหมฮะ
ผมเข้าใจเวลาเขาคุยกันเขาไม่คุยคนอื่นนะครับ ดูจากคุณสุเทพไป
เขาไม่คุยกับคนอื่น
present เนี่ยนำเสนอแต่ละครั้งเนี่ยเขาไม่ค่อยเขาเขาเขายืนยันว่าเขาเขาเหมือนดาวน์โหลดนะฮะดาวน์โหลดใส่หัวคนเท่านั้นเองว่าต้องยอมรับกับสิ่งเหล่านี้การตอบอธิบายความอะไรทั้งหลายเนี่ยมันไม่มีฮะ
ครับ อืม อืม
ผมผมผมคิดว่ามันพูดตรงๆนะคือคุณสุเทพก็บอกมาพอพอเสนอเรื่องสภาประชาชนอะไรไประยะหนึ่งเสร็จแล้วไม่ยอมตอบคำถามพอถูกซักไซมากๆก็บอกว่ายังไม่มีรายละเอียด
ครับ ครับ
ก็แสดงว่ามีแต่กล่องเปล่ามีแต่ไอเดียมันคือมันใช้กับคนทั้งประเทศไม่ได้นะไอความว่างเปล่าสิ่งเหล่านี้การจินตนาการทั้งหลายเนี่ยมันใช้คือคุณสุเทพและพรรคพวกกลุ่มหนึ่งเนี่ยมีมีจินตนาการนี้ผมรับได้นะครับ
อืม อืมอืม
แต่จินตนาการนั้นเนี่ยเรายัดเยียดให้กับคนอื่นที่ต้องต้องรอจินตนาการของของคนกลุ่มนี้ให้เสร็จเนี่ย
อืม
ผมว่าทำไม่ได้นะครับคุณสุเทพจินตนาการต่ออีกสักระยะหนึ่งนะครับจน
ครับ ครับ
จนสิ่งนี้เป็นรูปธรรมและมานำเสนอต่อกันไม่ได้เสียหาย เราจะต้องไม่ให้การปฏิรูปเนี่ยไปเป็นอุปสรรคต่อกระบวนการพัฒนาประชาธิปไตย
อืม ครับ
และวิธีการในการพัฒนาประชาธิปไตยและการปฏิรูปนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องไปผูกขาดว่าจะต้องเป็นวิธีการของตนเท่านั้น
ครับ
เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่วิธีการเหล่านั้นเนี่ยได้มีการคิดค้นและอย่างมีวิทยาศาสตร์และเป็นเหตุเป็นผลและมันดูก้าวหน้ากว่าจริงๆวันนั้นเนี่ยเราเสนอต่อสังคมแล้วก็ร่วมกันลงประชามติก็ได้นี่ครับ
อืม ครับก็
นะฮะมันต้องมันคือทำไมทำไมมันต้องต้องเป็นอุปสรรคครับสมมุติผมไปคิดมาบอกว่าผมอยากจะปฏิรูปการเมืองอีกแบบหนึ่งแล้ววันหนึ่งผมบอกว่าเอ่อหยุดการเลือกตั้งก่อนเรามีสิทธิ์ไหมผมมีสิทธิ์ที่จะพูดแบบนั้นไหมมันก็ไม่มีสิทธิ์ใช่ไหม คือ
อืม
คือมันไม่มีสิทธิ์มันเป็นสิทธิ์การเลือกตั้งเนี่ยมันเป็นการใช้อำนาจของประชาชนนะฮะ
ครับ
คือเรามีสิทธิ์อะไรที่เราจะไป ไปขวางการใช้อำนาจของประชาชนที่ผมนึกไม่ออกจริงๆ
ก็คนเรือนแสนเรือนล้านอะไรที่มา ก็ถือเป็นประชาชนเหมือนกัน
ถูกแต่ว่าเรือนแสนเรือนล้านเนี่ยก็เคารพนะครับที่ยืนอยู่บนถนนนี้ผมก็เคารพว่าเสียงเหล่านี้ก็เป็นเสียงของประชาชนงั้นก็เป็นสิทธิเสรีภาพของคนเหล่านี้
ครับ
แต่ถ้าจะสร้างก็เรียกว่ากำหนดทิศทางนะครับ direction ของประเทศเนี่ยนะครับ อาจจะต้องเป็นมวลมหาประชาชนจริงๆคนที่ออกมาเรือนแสนเรือนล้านเนี่ยยังไม่สามารถเรียกว่าเป็นมวลมหาประชาชนได้
ครับ
การเลือกตั้งต่างหากครับที่คนเนี่ยออกไปที่เลือกตั้งไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งหลายสิบล้านคนต่างหาก
อืม อืม
คนเหล่านี้แหละครับที่เรียกว่ามวลมหาประชาชนและคนเหล่านี้แหละครับที่เป็นคนกำหนดทิศทางประเทศ
ครับ
ให้คนที่ยืนอยู่บนถนนจำนวนหนึ่ง
ครับ เขาบอกว่าเลือกตั้ง สอง กุมภาไปวงจรอุบาทก็กลับมาเหมือนเดิม เดี๋ยวก็กลับมาโกงเหมือนเดิม กลับมาคอร์รัปชันเชิงนโยบายเหมือนเดิม ตอนนั้นก็คงผิดพลิ้วก็คงไม่แก้แล้วล่ะ ก็พูดไปอย่างนั้นนะพอถึงเวลาแล้วก็ไม่แก้ก็ไปโกงกลับเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นต้องปฏิรูปก่อน คุณหนูหลิ่งว่าไง
คนที่เคยออกมาปฏิวัติรัฐประหารนะครับแล้วก็บอกว่านักการเมืองโกงเนี่ย
ครับ
คนที่มาปฏิวัติรัฐประหารก็โกงเหมือนกันครับ
ครับ
ไม่ได้มันไม่ได้รับประกันนะครับว่าคุณสุเทพเนี่ย
อืม
นะครับ
ก็
พลพรรคของคุณสุเทพหรือใครก็แล้วแต่ที่อ้างว่าเป็น present ตัวเองว่าเป็นคนดีเนี่ยนะมีจริยธรรมสูงส่งกว่าผู้อื่นทางการเมือง
ฮะ
มันไม่ได้มันไม่ได้รับประกันว่าคนเหล่านี้เนี่ยจะไม่โกง
อ่า
ไม่เล่นพวก นะครับและจะนำประเทศไปสู่การปฏิรูปไปทิศทางข้างหน้าไม่ใช่ถอยหลังลงคลอง
ฮะ อ่า
คือมันไม่ได้รับประกันสิ่งเหล่านี้เช่นกันครับ
ฮะ
ถูกไหมครับหรือหรือว่าใครรับประกันได้ครับว่าคนเหล่านี้จะไม่ทำสิ่งเหล่านั้นคนที่บอกคนอื่นโกงแล้วตัวเองจะไม่โกง
น่าสนใจฮะ
ใครรับประกันสิ่งนี้เพราะว่าประวัติศาสตร์เราเนี่ยหรือแม้แต่ประวัติศาสตร์โลกเราเนี่ยนะครับเราพัฒนามาถึงจุดนี้เรามองเห็นว่าระบบอื่นมันล้าหลังกว่า
ครับ อืม
แล้วระบบที่มาจากกระบวนการซึ่งไม่เป็นประชาธิปไตยนั้นเนี่ยเวลาตรวจสอบตรวจสอบไม่ได้ด้วยนะครับ
ครับ
ในยุคทหารเนี่ยที่มามาปกครองประเทศเนี่ยเวลาประชาชนเนี่ยไปตรวจสอบการใช้เงินนะไม่ว่าจะเป็นการใช้เงินในทางการทหารหรืออะไรก็แล้วแต่
ครับ ครับ
วันนี้ทวงบุญคุณด้วยนะครับถ้าเราจะทำกันได้มีนายพลท่านหนึ่งนะครับที่เคยเป็นผู้นำการรัฐประหารเขาบอกว่าอย่ามาถามกับเขาเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนดีเสียสละมาทำงานนี้อย่ามาตั้งคำถาม
ครับ
ผมคิดว่าระบบที่ไม่มีความโปร่งใสขนาดนี้นักการเมืองโกงคุณยังวิจารณ์ตำหนิหาข้อมูลมีการอภิปรายมีการตรวจสอบถ่วงดุลมีฝ่ายค้านมีวาระ
อืม
มีการเรียกร้องให้ยุบสภาได้ผมถามว่าระบบที่คุณสุเทพนำเสนอมาเนี่ยมันมีวาระไหม
ครับ อืม
กี่ปีหน้าตาเป็นยังไงตั้งคำถามได้ไหมมีฝ่ายค้านไหมอะสภาปฏิรูปมีฝ่ายค้านไหม
อืม
อย่างเงี้ย
ครับ
มีระบบตรวจสอบยังไง ไม่มีไม่มีอะไรสักอย่างแล้วคุณมาเรียกคุณมาบอกว่าคนอื่นคนอื่นมันแย่คนอื่นมันเลวระบบประชาธิปไตยเนี่ยมันไม่ใช่ระบบที่ดีที่สุดแต่มันเป็นระบบที่เลวน้อยที่สุด
อืม ครับ ครับ
หลักการเป็นอย่างนี้ครับ
อ๋อ ครับ งั้นก็คือกลับไปเหมือนกันนะ แล้วคน แล้วคุณที่มาเรียกร้องปฏิรูปเนี่ย คุณก็แน่ใจเหรือว่าคุณไม่ปฏิรูปเพื่อตัวเอง หรือว่าก็เป็นปฏิ ปฏิรูปซ้อนโกงเข้าไปอีก เพราะฉะนั้นก็ลงเลือกตั้งดีกว่านะครับ
คืออย่างนี้ผมแต่ผมเห็นด้วยเรื่องปฏิรูปนะ
ครับ ครับ
คือผมเนี่ยโพสใน เฟซบุ๊ก ตั้งแต่มาหลายอาทิตย์แล้วตั้งแต่กลุ่มที่เขาเคลื่อนไหวอยู่ที่ถนนราชดำเนิน
ครับ
ผมพยายามฟังว่าคือมันมีสิ่งที่เรียกว่าความมุ่งหวัง สิ่งที่เรียกว่าตัวปัญหา
ครับ
และสิ่งที่เรียกว่าวิธีการจัดการปัญหา
ครับ
ถามว่าความมุ่งหวังเนี่ยที่อยากจะเห็นสังคมดีเนี่ย
ครับ
นะครับ โดยภาพรวมๆนะผมไม่ได้ดูที่ตัวบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ
ครับ
คนที่อยู่ข้างล่างเขาอาจจะไม่ได้คิดเหมือนกับคนข้างบน ผมจับพยายามจับตรงนี้นะผมคิดว่าเรื่องนี้ฟังได้
อืม
นะครับ
คือเรื่องเป้าหมายที่ฟังได้แต่วิธีการยังงงๆ ยังไม่รู้
เอ่อวิธี จริงๆนะผมฟังมาแล้วผมวิธีการยังใช้ไม่ได้ฮะ
ใช้ไม่ได้เลย
ผมผมผมขออภัยนะผมผมด้วยความสัตย์ซื่อนะครับผมผมรู้สึกว่าวิธีการยังใช้ไม่ได้นะครับ
ครับครับ ครับ อืม
นะครับแล้วก็กลุ่มคนที่อยู่บนนั้นผมก็ยังมี question มีคำถามอยู่มากทีเดียวครับ
อืม อืม
คุณมาบอกคุณสุเทพเนี่ยเป็นผู้นำของการปฏิวัติใหญ่ปฏิรูปใหญ่อย่างเงี้ยผม
<chuckles> อืม อืม
เอ่อ คลางใจมากครับ
ครับ สมมุติ สมมุติว่าใน ผม ผมมุติว่าในสัปดาห์นี้เนี่ย คณะคุณสุเทพหรือใครกปปสอะไรเนี่ย ร่างความคิดมาแล้วดูเหมือนชัดเจนแล้วว่าทำอย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วคุณหนูหริ่งสมมุติว่าดูแล้ว ดูแล้วเข้าท่าเข้าทางก็พร้อมที่จะยอมรับเหมือนกัน
เอ่อลองเสนอมาก่อนนะครับแต่ว่าผมผมอย่างนี้นะครับต่อให้ผมยอมรับก็ยังไม่มีสิทธิ์ที่จะขวางการเลือกตั้ง
ครับ อืม
ข้อเสนอของคุณสุเทพและคณะจะต้องผ่านกระบวนการฉันทามติของประชาชน
ครับ
ซึ่งไม่ได้ยืนอยู่บนถนน เอากระถึงที่สุดเนี่ยสิ่งเหล่านี้ควรจะถูกบรรจุเข้าไปในการถกเถียง
ครับ
ในสภาหรือไม่งั้นก็ต้องผลักดันออกมาสู่ในการลงประชามติ
อืม
นะครับลองเสนอโมเดลการเขียนร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นมาสิครับ
ครับ ครับ
ถ้าคิดว่าตัวเองบูตัวเองเนี่ยชัดเจนลองเสนอร่างมาแล้วตอนที่รัฐบาลเสนอการปฏิรูปการเมืองโดยโดยไปแตะเรื่องเกี่ยวกับหมวดที่เกี่ยวกับเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับลองประกบกันไหมครับระหว่างสภาที่ไม่มีการเลือกตั้งกับสภาที่มีการเลือกตั้งและมีการพัฒนาต่อไป
ครับ อืม
คือผมอยากจะอย่างนี้ครับว่าพลังของการปฏิรูปเนี่ยนี่เป็นโอกาสที่ดีผมยังเห็นว่า การที่มีประชาชนจำนวนมากเนี่ยลงมาบนท้องถนนแล้วตื่นตัวทางการเมืองนั้นเนี่ย
ครับ
ผมยังคิดว่านี่เป็นคุณภาพใหม่นะครับของสังคม
ครับ
นะครับเพียงแต่ว่าคุณภาพนี้ยังต้องพัฒนาต่ออย่างเป็นเหตุเป็นผลและจะต้องมีความอดทนและรับฟัง
อืม
ความคิดเห็นที่แตกต่างรวมถึงการถูกตรวจสอบเองด้วยนะครับ
ครับ
ไม่ใช่เป็นประชาชนแล้วถูกตรวจสอบไม่ได้ก็ต้องถูกตั้งคำถามต่อไอ้ข้อเสนอแนวคิดนี้ขึ้นมา เราช่วยกันกดดันให้พรรคการเมืองและนักการเมืองที่มีอยู่ปัจจุบันนี้เนี่ย
ครับ
ใช้โอกาสในเทศกาลการเลือกตั้งเนี่ยปฏิรูปครับ
อืม
นะครับเราต้องกดดันแบบนี้หมายความว่า คือคนบอกว่าอ่ะไปเลือกตั้งยุบสภาละไปเลือกตั้งอันนั้นคือปากซอย
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าจะไปถึงทางออก ของประเทศเนี่ย
อืม
มันยืนแค่ปากซอยไม่ได้ถามว่าการเลือกตั้งไปสึกมันกลับเท่านี้ใช่เนี่ย
ครับ
เรารู้สึกว่ามันได้เท่าเดิมไหมโอเคใช่เป็นคำวิจารณ์ที่ฟังได้นะครับไม่ใช่ไม่ฟังนะครับ
ครับ
ฟังได้อยู่นะครับเลือกตั้งไปก็เหมือนเดิมถูกไหมครับ
ครับ
อ่าเป็นแบบนี้อืม ประเด็นผมก็คือว่า ผมเสนอว่าให้เราพัชบวกเข้าไปนะครับเลือกตั้งและปฏิรูปด้วย นะครับและการปฏิรูปนี้จะต้องปฏิรูปทั้งพรรคการเมืองนักการเมืองและก็การปฏิรูปเชิงโครงสร้างเช่นเรื่องเรื่องรัฐธรรมนูญกติกาต่างๆรวมถึงพวกเราที่อยู่ในหมู่ภาคประชาชนเนี่ยเราต้องพร้อมที่จะรับฟังกันและกันและต้องเป็นเหตุเป็นผลอันนี้ก็เป็นเรื่องที่แม้แต่พวกเราเองก็ต้องปฏิรูปสีฝ่ายทางการเมืองที่เคลื่อนไหวทางการเมืองแล้วก็มีประสบการณ์ทางการเมืองมาระดับนี้แล้วเนี่ยมันต้องช่วยกันว่าจะปฏิรูปยังไงต่อแต่แน่นอนไม่เสร็จแบบไปปี๊ดแล้วก็ไปสู่ยูโทเปียเลยเนี่ยมันไม่ขนาดนั้น
อืม ครับ อืม อืมอืม ครับ
แต่ว่ามันจะต้องมีทิศทางที่มันเห็นได้ว่ามันจะดีขึ้น
ครับ
คำถามก็คือว่าพรรคการเมืองใหญ่สองพรรคเนี่ยในโหมดการเลือกตั้งครั้งนี้ อะไรคือการแข่งขันอะไรคือข้อเสนอ อะไรคือการปฏิรูปพรรคการเมืองและนักการเมืองที่เป็นรูปธรรม ในสามในสองเดือนนี้อะไร นะครับและหลังจากนี้อะไรต่อต้องทำแบบนี้เลย
อืม อืม
ถ้าทำแบบนี้ได้เนี่ยผมเชื่อว่ามันจะได้ซื้อใจคนที่ไม่สุดโต่งจำนวนหนึ่งที่ยังพร้อมให้โอกาสและอยากจะเห็น
ครับ
การเมืองเราเนี่ยพัฒนาไปสู่ที่ปากซอยนะฮะ
อืม
ปากซอยก็ไม่เอานะครับ
ครับ
ปากซอยก็ไม่เอาคือเท่าเดิมก็ไม่เอาผมก็ไม่เอานะครับผมก็รู้สึกมันได้น้อยเกินไปไม่คุ้มค่า
ครับ
เราต้องก้าวกระโดดครั้งใหญ่ไปข้างหน้าแต่ว่าก้าวเนี้ยจะก้าวกระโดดยาวขนาดไหนเนี่ย
ครับ
แต่ยังไงก็แล้วแต่การก้าวนี้ยังต้องก้าวผ่าน ต้องผ่านช่วงเวลาของการเลือกตั้งไปด้วยเราไม่สามารถหยุด อำนาจของประชาชนได้การเลือกตั้งเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องรัฐบาลแล้วนะครับ
ครับ
มันเป็นเรื่องการใช้อำนาจของประชาชนประชาชนจะเป็นคนกำหนดเพราะว่า จะเลือกใครมาเป็นรัฐบาลเลือกใครมาเป็น ฝ่ายฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายค้านเนี่ย
อืม
นะครับมันก็ประชาชนทั้งสิ้นนะแม้แต่ฝ่ายค้านเนี่ยประชาชนก็เป็นคนเลือก
ครับ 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 ไอ้หลักสูตร <coughs> สูตรของคุณสุเทพปีครึ่งมาทำเรื่องกฎเกณฑ์การเลือกตั้งใหม่ทำเรื่องคอร์รัปชันให้ดีทำเรื่อง เอ่อ ให้ประชาชนให้ เอ่อ ไม่อยู่ในมือของนักการเมืองอีกต่อไปมาทำเรื่องความยากจนมาทำเรื่องโครงสร้างตำรวจอันนี้ฟังไม่ขึ้นนะฮะคุณหนูหลิ่งฮะ
ผมผมมีคำถามว่าตอนคุณสุเทพเป็นรัฐบาลคุณสุเทพทำอะไรกับสิ่งเหล่านี้
ไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะ
ไม่ได้ทำอะไรเลยตอนคุณตอนรัฐบาลพิสิทธิ์แต่งตั้งอาจารย์อาจารย์ประเวศคุณอนันต์เนี่ยมาเป็นคณะกรรมการปฏิรูป
ครับ
ได้นำข้อเสนอของคณะปฏิรูปที่ตัวเองตั้งไว้เนี่ย ได้มาทำหรือไม่ฮะ
ไม่ได้ทำฮะ
ไม่ได้ทำครับคำถามผมต่อไปก็คือว่าคุณสุเทพเนี่ยที่บอกคุณสุเทพและคณะเนี่ยนะที่จะไปทำสิ่งนี้มาเนี่ย
ครับ
ผมจะรู้ได้ไงว่าไอ้ทำสิ่งนี้ แล้วก็ยืดต่อไปเรื่อยๆเหมือนจอมพลถนอมมาจำได้ไหมตอนที่เขาร่างไอ้ดู ยืดเยื้อกันยาวนานกันมาแล้วแล้วก็สร้างร่างกันไม่เสร็จสักทีอย่างเงี้ยนะแล้วก็อยู่ในอำนาจต่อไปอ่ะ
อืม อืมอืม ครับ
แล้วในระหว่างปีครึ่งละใครอยู่ในอำนาจเนี่ย
ครับ อืม
คือไม่ได้หรอกครับไอ้คือ โอ้โหมันเบสิกมากๆเลยฮะผมผมขออภัยนะผมแต่ผมผมรู้สึกว่ามัน
อืม
ความเป็นเหตุเป็นผลของข้อเสนอนี้ไม่มีน้ำหนักเพียงพอ
อืม
คุณสุเทพต้องทำงานหนักกว่านี้ไม่ใช่มาเอะอะกันตอนมาคิดเอาได้ที่ตอนม็อบนะครับ
อืมอืม
คุณสุเทพไม่เคยพูดเรื่องเหล่านี้นะครับในการปฏิรูปการเมือง
ครับ
ไม่คุยพูดเรื่องทำนองแบบนี้เลยในขณะที่ตัวเองเป็นรัฐบาลอยู่หรือเป็นทำงานทางการเมืองอยู่อยู่อยู่ในฐานะของของนักการเมือง
ครับ
คุณสุเทพไม่เคยพูดเหล่านี้เลย
ครับ ครับ
ครับแล้วจะมาคาดคั้นผมให้มาคล้อยตามเอาง่ายๆเนี่ย ผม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 ไปไม่ได้นะ
<chuckles> ครับครับ
แต่ผมคิดว่าเรื่องกระจายการกระจายอำนาจการแก้ปัญหาปัญหาชาวบ้านอะไรเงี้ยผมเห็นด้วยนะแต่ว่าผมไม่เชื่อว่าจะต้องทำโดยวิธีการที่คุณสุเทพที่ยังทำไม่เสร็จแล้วมันจะทำสิ่งนี้ได้
อืม ครับครับ
ไม่เชื่อ ครับ
คุณนุริงวิเคราะห์ว่ามันจะจบยังไงครับ
โอเคครับคือการเมืองจะยังไม่จบในช่วงเวลานี้อย่าไปฝันหาอะไรที่มันจบ
<chuckles> ครับ
การจบการจบได้เนี่ยมันต้องมีเขาเรียกอะไรฮะมันต้องเดินทางคือปมนี้มันเป็นจังหวะก้าวของการปฏิรูปใหญ่ในประเทศไทย
ครับ
ในขณะที่เรากำลังแสวงหา รูปธรรมที่มันจะนำไปสู่การ คือมันจบได้ก็ต่อต่อเมื่อมันเดินไปข้างหน้าได้ฮะ นี่มันเป็นแรงขับดันถูกไหมฮะเป็นแรงขับดันทางสังคม
อืม ครับ
มันจะมันจะหมดพลังลงได้ก็ต่อเมื่อมันบรรลุเป้าหมาย
อืม
ทีนี้เนี่ยไอแนวทางในการบรรลุเป้าหมายเนี่ยมันจะเป็นแนวทางหลักอย่างที่เราทำกันในระบบทางสากลก็คือมีพรรคการเมืองแข่งขันการเสนอมีการปฏิรูปพรรคการเมืองนักการเมือง
ครับ ครับ
หรือกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชนหรือว่าจะใช้วิธีการแบบเพศไม่ต้องมีนักการเมืองนะเอ่อไม่ต้องมีพรรคการเมือง
ครับ
แต่ว่ามีสภาประชาชน แล้วก็เลือกคนจำนวนหนึ่งที่คิดว่าเป็นคนที่เหมาะสม ตามสาขาอาชีพต่างๆมาทำสิ่งเหล่านี้มันเป็นมันเป็นข้อเสนอหรือเครื่องมือที่ถูกนำเสนอมาทางสู่สังคม
ครับ
นะครับผม เนื่องจากว่าผมยังไม่เห็นรายละเอียดคุณสุเทพและผมเป็นผมมีความคิดเป็นวิทยาศาสตร์นะครับหมายความว่าหากข้อเสนอคุณสุเทพเนี่ยยังไม่เป็นรูปธรรมเนี่ยผมไม่สามารถทำตัวเองพวกนักจิตนิยมได้นะครับแล้วก็จินตนาการไปว่ามันจะเกิดสิ่งนู้นสิ่งนี้ตามที่ตามที่คุณสุเทพเสนอมาผมผมคิดแบบนั้นไม่เป็น
อื
คิดแบบนั้นไม่เป็นผมเรียนอย่างนี้ดังนั้นเนี่ยผมดูจากระบบที่เป็นสากลในโลกนี้แล้วผมก็ดูวิวัฒนาการทางการเมืองในปัจจุบันนี้
ครับ ครับ
ผมคิดว่าระบบหลักที่เราดำเนินการอยู่เนี่ยมันเป็นน่าจะเป็นทางหลักเพียงแต่ว่าต้องปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นก็แค่นั้นเองครับ
คุณหนูหลิงเข้าข้างพรรคเลือกข้างพรรคเพื่อไทยหรือเปล่าฮะ มันคล้ายๆอย่างนั้น
ผมเสื้อแดงผมไม่เคยปฏิเสธเรื่องนี้ แต่อย่าลืมนะครับว่าการจะตั้งรัฐบาลเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ประชาชนจะเป็นคนตั้งนะครับ
ฮะ ครับ
เราเชื่อมั่นในอำนาจของประชาชนคือรัฐบาลเพื่อไทยนี่เขาเป็นของเขาเองเหรอฮะเขาสถาปนาตัวเองเป็นรัฐบาลหรือเปล่า
ประชาชนเลือกมา
ใช่ใช่ไหมครับมันเกิดจากการมันเกิดจากกระบวนการฉันลงฉันทามติใช่ไหมครับในเรื่องที่หนึ่ง
ฮะ ครับ
ประการที่สองเนี่ยผมเนี่ยได้แสดงบทบาทชัดเจนหลายต่อหลายครั้งในกรณีที่รัฐบาลดำเนินนโยบายที่ผิดพลาดหรือมีการกระทำของรัฐบาลรัฐมนตรีนะครับหรือบุคลากรทางการเมืองหรือปีกฝ่ายนี้นะครับผมก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์อยู่ตลอดเวลา
ครับ ครับ
ผมประกาศหลักการสำคัญก็คือว่าผมเลือกข้างแต่ผมไม่เข้าข้าง
ครับ
และผมเชื่อว่านี่คือนี่คือหลักการที่จะทำให้ฝ่ายปีกฝ่ายของตัวเองเนี่ยเข้าสู่คุณภาพใหม่ได้เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมันมันเกิดจากการวิจารณ์ของอีกฝ่าย
อืม อืม ครับ
แต่ว่าพวกเดียวกันเองเนี่ยเราก็ต้องวิจารณ์กันเอง
ครับ
สมมุติว่าสมมุติว่าฝ่ายคุณสุเทพเนี่ยต้องการที่จะพัฒนาให้ดีขึ้นไอ้การพัฒนาดีขึ้นได้เนี่ยก็ต้องเกิดจากการที่ฝ่ายคุณสุเทพต้องช่วยกันนะ
ครับ
วิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ช่วยกันพัฒนาสิ่งนี้ดีขึ้นนะครับไม่ใช่เอออห่อหมกไปด้วยกันหมดทุกเรื่องก็ดูซิคุณสุเทพทำ
อืมอืมอืมครับครับ
ไป อย่างกรณีวันสองวันนี้ผมขอพาดน้องน้องเรื่องที่หนึ่งผมคิดว่ามันเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันคือผมผมรู้สึกว่าเวลาการปราศัยบนเวทีแล้วไปพาดพิงแบบแบบไปไล่คนออกจากประเทศอะไรอย่างเงี้ยคุณไม่มีสิทธิ์ไล่ใครออกจากประเทศหรือแม้แต่ไปไปคุกคามเด็กเนี่ยน้องไปลูกลูกคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยผมผมคิดว่ามันผู้นำที่ที่มีพฤติกรรมแบบนี้ผมผมคิดว่ามันผมถามว่าใครวิจารณ์นะมีมีใครวิจารณ์จากในปีกฝ่ายของคุณสุเทพที่ชัดๆเราเห็นว่ามันเออมีน้ำหนักมันพูดวันแรกไม่เท่าไหร่นะครับพูดวันที่สองก็ยังพูดอีก
ครับ อืม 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 อืม
แล้วยังมีคนไปอย่างเช่นคุณทนายนกเขาไปบอกว่าจะบุกยึดสถานทูตอเมริกา
อืม
พูดสองวันนะฮะ
ครับ
อะไรทำนองนี้ผมถามว่าอะถ้าเข้าข้างกันน่ะแต่ถ้าคุณไม่เลือกข้างคุณมีจิตใจความเป็นธรรมคุณก็ต้องวิจารณ์คนพวกนี้ใช่ไหมครับ
อืม
พวกเดียวกันถ้ารัฐบาลทำไม่ถูกก็เป็นหน้าที่ที่ฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยตรวจสอบรวมถึงฝ่ายเดียวกันตรวจสอบถ้าเราทำคุณภาพ
ครับ ครับ
ของภาคประชาชนได้แบบนี้เนี่ยผมคิดว่าการเมืองเรามีความหวังและไปข้างหน้าได้
ครับ ครับ สุดท้ายครับคุณหนูหลิ่งครับ คนงงๆว่ารัฐบาลบอกเลือกตั้งเหอะ ทางนี้บอกปฏิรูปก่อน เลือกตั้งก่อน ปฏิรูปก่อน คุณสมบัติอยากฝากอะไรสั้นๆ ให้คนอุบลได้คิดในวันนี้ครับ
รัฐบาลไม่ได้บอกให้เลือกตั้งครับรัฐบาลคืนอำนาจที่ประชาชนเคยให้ไว้เนี่ยกลับสู่ประชาชนการเลือกตั้งเนี่ยเป็นอำนาจของประชาชนครับ มันไม่ใช่รัฐบาลอยากให้เลือกตั้งนะครับ
อืม
รัฐบาลแค่รักษาการจนมีการเลือกตั้ง
ครับ
แล้วถ้ามีการเลือกตั้งเสร็จไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าเพื่อไทยจะมาเป็นรัฐบาลหรือเปล่านะครับแต่ว่านี่คือหลักการของประชาชนอย่าขวางอำนาจประชาชนประชาชนจะไปแสดงฉันทามติและนี่คุณจะได้เห็นสิ่งที่เรียกว่ามวลมหาประชาชนอย่างแท้จริงอย่าดูถูกฮะอย่างเช่นมีใครบางคนไปดูถูกว่าคนต่างจังหวัดนี้ไม่มีความรู้เรื่องประชาธิปไตยอะไร
อืม
ผมผมคิดว่าวิธีการคือคุณต้องศรัทธาในสิ่งนี้แล้วแล้วเลือกตั้งเนี่ย กระบวนการเรียนรู้เนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่แค่มันไม่ใช่แค่เป้าหมาย
ครับ
มันคือกระบวนการเรียนรู้เรียนถูกเรียนผิดต้องอดทนฮะแล้วก็เชื่อมั่นในสิ่งนี้แล้วพัฒนาไปฮะตรงไหนเป็นจุดอ่อนเราช่วยกันแก้ไขพัฒนากันครับ
อืม ครับ ครับ ขอบคุณมากครับ คุณหนูหริ่งครับ
ครับผมยินดีครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ คุณหนูหริ่งครับ สมบัติบุญงามอนงค์นะครับ บก.ลายจุดครับ โอ้ วันนี้ก็คุยกันทั้งสองฝั่งนะครับ ให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมได้ไปคิดกันต่อนะครับ ว่าจะไปในลักษณะแบบไหนอย่างไร ซึ่งก็มีเหตุผลที่ชวนฟังทั้งคู่เลยนะครับ ทั้งดอกเตอร์จักรพันชูเพชรนะครับ ซึ่งเป็นดาวไฮปาร์คอยู่ที่ราชดำเนิน ส่วนคุณสมบัติบุญงามอนงค์ก็เป็นคนรุ่นใหม่ฝ่ายเสื้อแดงนะครับ ที่เป็นกลุ่มวันอาทิตย์สีแดงที่มีเหตุมีผลและก็เป็นคนรุ่นใหม่เหมือนเหมือนกันนะครับ